สวัสดีครับผมนายอัครพัฒน์ ดวงวิเชียรจะมาทำใบงานที่หนึ่งนะครับ การควบคุมเครื่องซักผ้านะครับ เรามาดู
กูบอกให้ไม่คุย
ตามการทดลองกันนะครับ
ใบงานสามยี่สิบแปดตุลา
เราดูการทดลองนะครับ เริ่มต้นในการกดปุ่ม start นะครับ จ่ายน้ำเข้าจะเปิดจะเปิดนะครับ คือ feed water กดปุ่ม upper limit ไฟน้ำเต็ม เมื่อน้ำเต็มนะครับ ไฟน้ำเข้าดับ ไฟถังหมุนจะติดสลับกันไปมานะครับ นี่ครับปุ่ม upper limit ถังมันก็จะหมุน forward reverse สลับกันนะครับ รอชั่วขณะ เครื่องจะปล่อยน้ำทิ้ง ไฟเดียนจะติดนะครับ นี่ไฟเดียน water ติดแล้วนะครับ กดปุ่ม lower limit เมื่อน้ำ หมดไฟดับเดียน ไฟเดียนก็จะดับนะครับ ไฟน้ำเข้าก็จะติด ไฟน้ำเข้าก็จะติดนะครับ เครื่องจะทำงานตามวงรอบหนึ่งถึงสี่จำนวนสามรอบ เมื่อกดปุ่ม lower limit รอบที่สามไฟ water ติดไปแล้วนะครับ ในระหว่าง การทำงานนะครับ สามารถกดปุ่ม stop เพื่อหยุดการทำงานได้ ปุ่ม manual เดียนนะครับ สามารถกด ได้โดยอิสระเมื่อกดเครื่องจะเดียนน้ำออกและหยุดเมื่อกด ปุ่ม lower limit นะครับ เนี่ยครับคือไฟน้ำออก แล้วกดหยุด ปล่อยน้ำเข้านะครับ คือ lower limit นะครับ ไฟน้ำก็จะเข้า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ